อ้าว อ้าวเจริญรุ่งเรือง พวกเอ้ยให้ได้ให้มีให้ไหลมัน คือน้ำนี่แหละเงินคำก็ได้
คุณ
เอาจมูกไปใกล้อีก ก็ดมรถเนาะ ก็ต้องดมใกล้ๆ
สองคันนะคะ คันของลุงด้วยนะคะ แล้วก็คันของหลังบ้านลุงนะคะ
ไปเอาขึ้นไปต่อน้ำเพิ่นเฮาก็ได้ ต่อบุญเพิ่นไว้
แม่ มาดูทางนี้นะคะ ทางนี้เป็นอะไร แม่ขึ้นกุฏิแล้ว
น้องใบบุญกับน้องนำโชค
มาเปลี่ยนป้ายแดงนะครับ
ถ้าเปลี่ยนแม็กก็คงประมาณนี้ครับ
รถมันใช้น้ำมันอะไรมันเงียบอย่าง
แก๊ส95ครับ แก๊สโซฮอล์95
เบนซิน
ไม่ร้อนก็ดีครับ ปีหน้าใช่ก่อน
อันนี้เปลี่ยนไม่ได้แล้วมันมาเต็มแล้วอ่ะ
อันนี้ซื้อเขาล้อ มันมากับรถ
มันเต็มแล้วจะไม่เปลี่ยนเลยมันเต็ม
แค่ล้อก็350,000
คันนั้นมันยังไม่เต็ม
ฮะ
ล้อ350,000แค่ล้อเดียว
จอดไว้แล้วหมาจะเหี่ยวใส่
ไม่กลัวหมาเยี่ยวใส่เลยครับ
มาอยู่ด้านหน้าหน่อยมา
หมามันชอบ
ด้านหน้า ชอบไหนก็ทำ
เออนั่นมันผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้กันนะครับ
ขอบคุณค่ะแม่ชีก็ได้เจิมรถเรียบร้อยแล้วนะคะ
สองคัน
เป็นรถของหลังบ้าน หลังบ้านลุงพลนะคะทีพีสกินค่ะ แล้วก็รถใบบุญนะคะ ของลุงพลค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมกลัวว่าเป็นแม็กอย่างเดียวไง
เดี๋ยวเรา
30,000กว่าน่ะมันเกี่ยวกับยางอ่ะยางเราต้องคัดอีก เราซื้อยางเพราะยางก็ปาไป3แล้วมันต้องต่ำกว่า8อ่ะ ต่ำกว่า8อ่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะ
70,000กว่า80,000
ครับน้องไปบุญน้องน้ำโชคเราจะออกทริปกันนะครับแล้วก็น้องอะไรนะ น้องขนเงินอีกคันนึงครับ
ถุงเงิน ใบบุญ รับนำโชคถุงเงิน
น้อง
ถุงเงิน ถุงเงินของน้องเมย์นะคะ
นึกอะไรกัน อะไรนะอะไร
ไอ้วอห้าวอห้าว ไม่ยินไม่ยิน เดี๋ยวก็เดี๋ยวลงเดี๋ยววันที่12เรามากันจะถึงกันเนาะแล้วก็จะให้ลุงมากระถิ่นด้วยนะครับ
เดือนหน้านะ
เดือนหน้าครับเดือนหน้าครับลงที่บัญชีไว้วันที่12นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการ
เพราะว่ากฐินจะหมดวันที่21ของเดือนหน้าที่จะครบ1 เดือน1 เดือนเต็ม หลังจากออกพรรษาก็ต้องเป็น22วันสุดท้าย พอเลยวันที่22พฤศจิกาไปแล้วก็จะเป็น ผ้าป่าสามัคคี
พระป่าสามัคคี
มันทอดก่อนเดือน12
กฐินสุดท้ายของเดือนของปีนี้คือวันไหนครับรู้ไหมครับ
ถ้าทำทายก็แบบ
ก็ต้องดูลอยกระทงวันที่เท่าไหร่
ลอยกระทงจบวันลอยกระทงไง
อ๋อ
ก็เป็นผ้าป่า
บรรยากาศนะครับเดี๋ยวผมก็จะ น้องนำโชคน้องใบบุญ
เอาจะดับทำไมไม่กลับเหรอ
เดี๋ยวรอพระอาจารย์กันเดี๋ยว
มีป้ายทะเบียนใหม่นะคะรอจุฬา 7987
ครับผมดูแล้วลุงน้องนำโชคเหมือนกันนี่
น้องนำโชค
ถนนใบบุญ
ถุงเงินน่ะถุงเงินเบอร์อะไร
ถนนถุงเงินบอก
ถุงเงินเบอร์อะไรถุงเงิน
98998
998โอเคค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รับโชครับลาภไปด้วยกันค่ะรับลุ้มร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทอง
ของเรา 108เหมือนเดิม
ร่ำรวยทรัพย์สินนะคะ ร่ำรวยความสุข
ทุก 108เลย
ร่ำรวยความมั่งมีสีสุขค่ะร่ำรวยลูกหลานน่ารักนะคะ
คิดสั้นๆนะครับผม คุยกัน
สวัสดีค่ะ